โปเกมอนนั้นมีอยู่มากมายหลายชนิด ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีโปเกมอนที่ไม่ถูกหน้ากันและเป็นศัตรูคู่กัดกัน และในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโปเกมอนศัตรูคู่กัด part ที่ 2 ของทางช่อง Liberoj ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าโปเกมอนที่เป็นศัตรูคู่กัดนั้นยังเหลืออีกหลายคู่เลยทีเดียว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปโปเกมอนศัตรูคู่กัดในคลิปแรก ก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ ส่วนศัตรูคู่กัดที่เหลือนั้นจะมีคู่ไหนกันบ้าง เราก็มารับชมกันเลยดีกว่าครับ วันลิกกี้กับมาคุโนชิตะ วันลิกกี้กับมาคุโนชิตะนั้นถือว่าเป็นอริกันในฐานะคู่แข่งซะมากกว่า จากข้อมูลของวันลิกกี้ในโปเกเด็กภาคอันตาซันได้ระบุไว้ว่า เมื่อวันลิกกี้เพิ่มกล้ามและฝึกฝนจนมีความมั่นใจขึ้นมาแล้ว วันลิกกี้ก็จะไปท้าดวลกับมาคุโนชิตะ กะละกะละกับวันจีน่า วันจีน่ามักจะล่าคาราคาระเพื่อนำกระดูกมาทำรัง นั่นจึงทำให้กะละกะละที่เป็นร่างพัฒนาตามล่าวันจีน่าเพื่อแก้แค้นนั่นเอง จากข้อมูลของกะละกะละในโปเกเด็กภาคมูลได้ระบุไว้ว่ากะละกะละจะออกตามหาวันจีน่าศัตรูทางธรรมชาติเพื่อต้องการที่จะแก้แค้น และข้อมูลของกะละกะละในโปเกเด็กภาคอันตาซันได้ระบุไว้ว่ากะละกะละจะขว้างกระดูกใส่วันจีน่าเพื่อทำให้วันจีน่าตกลงมาจากฟ้า พาเทล่ากับซึไกโดส ความเป็นคู่กัดของ2โปเกมอนฟอสซิลคู่นี้เกิดจากเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ แต่จากข้อมูลของซึไกโดสในโปเกเด็กภาคซันได้ระบุไว้ว่าซึไกโดสจะใช้ทักษะหัวโขกที่ช่ำชองในการต่อสู้กับพาเทล่า ไคริวกับคิงด้า ศึกโปเกมอนมังกร2ตัวนี้ไม่ได้เกิดจากการแย่งชิงเหยื่อหรืออาณาเขต แต่อาจจะด้วยเพราะศักดิ์ศรีความเป็นโปเกมอนมังกรก็ได้ จากข้อมูลของคิงด้าในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่คิงด้าพบหน้ากับไคริว การต่อสู้อันดุเดือดก็จะเริ่มต้นขึ้น ยาโดคิงกับยาเลยูตัน ความเป็นศัตรูคู่กัดของ2ตัวนี้จะพิเศษกว่าคู่อื่นๆ เพราะคู่นี้เป็นคู่กัดทางด้านสติปัญญา จากข้อมูลของยาโดคิงในโปเกเด็กภาคอันตามูนได้ระบุไว้ว่า ยาโดคิงถูกเรียกว่าเป็นนักปราชญ์แห่งท้องทะเล และมักจะประลองปัญญากับยาเลยูตัน แต่ส่วนใหญ่ผลจะออกมาเสมอกัน แอมูโดกับอาเมอร์กา ความเป็นคู่กัดของ2โปเกมอนนกเหล็กอย่างแอมูโดกับอาเมอร์กานั้นเกิดจากการแย่งชิงอาณาเขต จากข้อมูลของแอมูโดในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่าขนของแอมูโดแหลมคมยิ่งกว่าดาบ แอมูโดกับอาเมอร์กาจะต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงอาณาเขต เอเลคิดกับโทเกเดมารุ ความเป็นคู่กัดของเอเลคิดกับโทเกเดมารุนั้นเกิดจากการก่อกวนของทางฝ่ายหลัง จากข้อมูลของเอเลคิดในโปเกเด็กภาคมูลได้ระบุไว้ว่าเอเลคิดมักจะต่อสู้กับโทเกเดมารุที่พยายามจะมาชิงพลังไฟฟ้าของตัวเอง ซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ค่อนข้างจะสูสีเอามากๆ อาเกฮันกับมิซึฮันนี่ อาเกฮันกับมิซึฮันนี่มีอาหารโปรดปรานเหมือนกันก็คือน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ด้วยเหตุนี้ทั้งคู่จึงกลายมาเป็นศัตรูคู่กัดกัน จากข้อมูลของอาเกฮันในโปเกเด็กภาคลีเจนอาเซอุสได้ระบุไว้ว่าอาเกฮันจะคอยขับไล่มิซึฮันนี่ที่พยายามเข้ามารวบรวมน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ โจโลเนโกะกับคุซึเนะ จุดที่เหมือนกันของโจโลเนโกะกับคุซึเนะคือทั้งคู่ต่างก็เป็นโปเกมอนขี้ขโมยเหมือนกัน จากข้อมูลของคุซึเนะในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่าคุซึเนะจะขโมยของของคนอื่นเพราะอยากเห็นคนอื่นเดือดร้อน โจโลเนโกะกับคุซึเนะนั้นถือว่าเป็นศัตรูคู่กัดกัน ฟูชิเดะกับยาคุเดะ โปเกมอนแมลงอย่างฟูชิเดะกับยาคุเดะนั้นเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน และนั่นจึงทำให้ทั้งคู่กลายเป็นศัตรูคู่กัดกัน จากข้อมูลของฟูชิเดะในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่าฟูชิเดะกับยาคุเดะเป็นโปเกมอนที่มีสายพันธุ์คล้ายคลึงกัน เมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันการต่อสู้ครั้งใหญ่ก็จะเริ่มต้นขึ้น อิชิซึไมกับดันโกโลและทันด้ง สำหรับความเป็นศัตรูคู่กัดในคราวนี้ผมก็จะขอรวบไว้เป็นกลุ่มเดียวกันเลย ซึ่งอิชิซึไมนั้นเป็นศัตรูทางธรรมชาติทั้งกับดันโกโลและทันด้ง โดยสาเหตุหลักๆนั้นก็เกิดจากความเข้าใจผิดกันนั่นเอง จากข้อมูลของอิชิซึไมในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่าอิชิซึไมจะเจาะรูก้อนหินเล็กๆเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัย ดังนั้นก็เลยเป็นศัตรูทางธรรมชาติกับดันโกโลและทันด้งเพราะนึกว่าเป็นก้อนหินธรรมดาธรรมดานั่นเอง โอโนโดะกับคิริคิซัน ความเป็นคู่กัดของโอโนโดะกับคิริคิซันนั้นเกิดจากการแย่งชิงอาณาเขตกัน จากข้อมูลของคิริคิซันในโปเกเด็กภาคชิลได้ระบุไว้ว่าคิริคิซันกับโอโนโดะนั้นจะเปิดศึกอย่างดุเดือดในสถานที่ที่พบหินลับดาบเป็นจำนวนมาก โกลอนดะกับทาจิฟุซากุมะ สองโปเกมอนประเภทความมืดอย่างโกลอนดะกับทาจิฟุซากุมะนั้นไม่ได้เป็นศัตรูคู่กัดกันในการแย่งอาหารหรืออาณาเขต แต่อาจจะเป็นในเรื่องของศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้ จากข้อมูลของโกลอนดะในโปเกเด็กภาคซอสได้ระบุไว้ว่าโกลอนดะจะใช้ชีวิตในการต่อสู้กับทาจิฟุซากุมะ ฟ็อกซ์ไลกับพาวส์วัน ศึกโปเกมอนหมาต่างสายพันธุ์2ตัวนี้ไม่ได้เกิดจากการแย่งชิงอาณาเขตหรืออาหารแต่อย่างใด แต่อาจจะเกิดจากการไม่ถูกหน้ากันก็ได้ จากข้อมูลของฟ็อกซ์ไลในโปเกเด็กภาคชิลได้ระบุไว้ว่าฟ็อกซ์ไลและพาวส์วันนั้นเป็นศัตรูคู่แค้นกัน ฟ็อกซ์ไลกับเลพาวดัส ศึกโปเกมอนประเภทความมืด2ตัวนี้เกิดจากการแย่งชิงอาณาเขตกัน จากข้อมูลของเลพาวดัสในโปเกเด็กภาคชิลได้ระบุไว้ว่าเลพาวดัสกับฟ็อกซ์ไลจะเปิดศึกแย่งชิงอาณาเขตกันบ่อยๆ และนี่ก็คือโปเกมอนที่เป็นศัตรูคู่กัดกัน ซึ่งหลักๆผมก็จะอ้างอิงจากข้อมูลโปเกเด็กที่ปรากฏอยู่ในเกมครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมคู่นี้ไม่มี นั่นก็เพราะว่าข้อมูลในโปเกเด็กที่มีอยู่ในเกมนั้นไม่ได้ระบุไว้นั่นเอง แต่ยังไงก็ตามยังมีหลายคู่ที่เป็นศัตรูกันทางธรรมชาติ แต่เป็นในเชิงของผู้ล่ากับผู้ถูกล่า หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นโปเกมอนที่กินโปเกมอนกันนั่นเองครับ อย่างเช่นพีเจียนกับคาตาปีที่เป็นผู้ล่ากับผู้ถูกล่า หรือว่ากูโซคุมุชากับโอโทสพัทที่ถ้าฝ่ายไหนแพ้ก็จะโดนกิน ไว้ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะนำเรื่องราวของโปเกมอนผู้ล่ากับผู้ถูกล่ามาเล่าให้ฟังกันอีกที ส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ